สวัสดีครับ Crypto สั้นๆ มาแล้วครับผม วันนี้เนี่ยก็จะถึงคิวของเจ้าตัวเหรียญ T เอ้ย CTSI นะครับ หรือว่า Cartesi นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ โดยหลักๆเลย Cartesi เนี่ยก็จะสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องความสามารถในการสเกลแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่สูงบนบล็อกเชนนะครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อตัว Smart Contract นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยนะครับ โดยเจ้าตัวโปรเจกต์ Cartesi เนี่ยก็จะช่วยให้นักพัฒนาสามารถที่จะเขียนโค้ดด้วย Mainstream Software Stack นะครับ เพื่อจะทำการปฏิวัติ Smart Contract Programming นะครับ โดยเจ้าตัว Cartesi เนี่ยก็ไอตัวเหรียญ CTSI ของเขาเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็น Utility Token นะ ที่จะเหมือนกับเป็นค่าแก๊สนะครับสำหรับการทำธุรกรรมอยู่บนเครือข่าย Ethereum แล้วก็เจ้าตัวโทเค็นนี้เนี่ยก็จะใช้เพื่อ ตรวจสอบความถูกต้องและความปลอดภัยของเครือข่ายนะครับ ก็จะใช้เป็นระบบ Proof of Stake นะครับ ก็หมายความว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะเอาเหรียญมา stake แล้วก็รับ reward เป็นผลตอบแทนกลับไปได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับประวัติผู้ออกผู้สร้างตัว Cartesi นะครับ โดย Cartesi เนี่ยก็จะก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ โดย Augusto Teixeira นะครับ แล้วก็คุณเดียโก้แล้วก็คุณคอยสเตียนะครับ ก็จะเป็นนักวิจัยแล้วก็วิศวกรนะครับ ที่มีประสบการณ์สูงจากทีมวิจัยของ Microsoft นะครับ โดยตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเริ่มกับการสร้างตลาด เอ ไอ แบบ Decentralized นะครับสำหรับ Data Science นะ ซึ่งได้พัฒนาโปรเจกต์เป็น Full Flex Layer สอง มาแล้วนะ แล้วก็ใช้การเพื่อจัดการกับปัญหาในเรื่องการปรับขนาดในเรื่องของความเร็ว แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของบล็อกเชนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยก็ทำการขยายทีมนะครับมาเป็น สามสิบ คนนะครับ จากตอนแรกก็มีอยู่ สาม คนนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ที่หลากหลายนะครับ เพื่อช่วยกันพัฒนาความสามารถของ Cartesi นะครับให้มาถึงปัจจุบันนี้ได้ก็ถือว่าเป็นทีมที่เก่งนะครับ โดยเจ้าตัว Cartesi เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์เป็น Layer สอง แล้วนะครับ ที่ออกมาเพื่อให้นักพัฒนาสามารถที่จะเขียนโปรแกรม Smart Contract กับ Mainstream Software ได้นะ นอกจากนี้เนี่ย Cartesi เนี่ยก็จะมีความสามารถในเรื่องของ Scale ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ ก็รวมๆมันก็ดีครับ <laughs> ซึ่งหมายความว่ามันก็จะลองตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับ chain อื่นๆได้ด้วยนะ ก็ทำงานร่วมกับ Ethereum ก็ได้ ทำงานร่วมกับ Matic หรือว่า Polygon ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่พัฒนาตัวซอฟต์แวร์ออกมาเพื่อให้นักพัฒนาเนี่ย นำไปเขียน Smart Contract ได้นะครับ ตามที่ผมเข้าใจมันก็จะเป็นโปรเจกต์ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นโปรเจกต์ของโปรแกรมเมอร์สร้างเพื่อโปรแกรมเมอร์นะ ประมาณนี้ครับ เราอาจจะไม่เข้าใจมากแต่ว่ามันก็เป็นประมาณนี้แหละ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม